โอ้ดูเห็ดครับพี่น้องครับโอ้เห็ดยังมันดอกงี้เท่วะ ตัว ดอกเดียวแกงพอครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นสร้างนี่ครับ วันนี้เราจะ งานหน้าฝนครับไม่มีครับไปเอาหินครับที่ลงโม สีบุรีครับ สีไม่กล้าไปครับวันนี้ครับ มุ้ยเรียกครับ ไป เอ้าเจ้าน้ำไม่ไปเถอะปะ แอร์เย็นๆกับรถใหม่ๆ โอ้ ฮ้อนโอ้ฮ้อนท่าน ฮ้อนดีละ ภายในก็ สวยแต่ว่าอันนี้ไหม อยากได้เด้พี่น้อง แต่ขัดสนแต่เดียวแหละ ผมมีเงิน เครื่องเงียบมากเลยเงียบมากเลย ออกบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านวังม่วง ตอนนี้ก็ ไปของบ้านก่อน ตอนนี้ก็ถึงคอนสารเป็นที่เรียบร้อย เอาสีบุรีนะครับเด้มันจอดได้ปั๊มมันน่ะเป็นบ่น่ะ
โอ้มันตัว
ออกไปแล้วอีกนี่ครับหัวหน้าก๊อตนะ เสียก๊อตเสียก๊อต ไปเอาน้ำกันครับพี่น้องครับนี่คนไหน ไปเดินทางครับ แอร์เย็นเพียงพอครับคันนี้ โอ้โหอย่างคนไหนยังนะ
ไม่
ถือปืนยังวะ ปืนไทยประดิษฐ์เหรอ
มีที่ไหนข้างหน้าแต่คิดว่าน่ะ
มีต่อรอดเลย
อ่านกัน
คือว่าเชียร์เราด้วยนะ ไปครับ
แซ่บัวแต่แล้ว
โอ้อาซีไข่2,700
เลยเราเดี๋ยวเลยมองวัดความเร็วเดี๋ยว
นี่รถตำรวจอ่ะ
ไว้นี่ละ
เอา
แต่ไง
คุณพ่อโอ้คุณพ่อกินเขาอยู่ครับคุณพ่อกินเขากัน ไป
เดี๋ยวเบิ่งครับ
ไปครับพี่น้อง ปอดครับทางปอดครับ ท่านมาตอนเที่ยงนี่ปอดครับ พ่อเขากินเขา
เลยเที่ยงไปแล้วเนี่ย
เลยเที่ยงไปแล้วอ่ะที แต่ว่าฟ้าขึ้นมันสิเป็นว่ามีว่าลุ่นต้นฝนนะ
ค่อยมี
นี่ไอ้เอาลงเนี่ยป้าสั่งในรถ
เนี่ย
เออ
ไปนะ
ก็หินคุก
ได้มาเลย
เนี่ย
โอ้ทางก่อนนะ
โอ้เห็ดถึงงามตัวนี้ไหมเห็ดโค้งหนองนะสีเข้มเห็ดโค้งหนองนะ เลยไปเอาหินมาเททางข่อยเพิ่น เท่าไหร่แล้วบ่รู้จักเรามองนี่ว่าเรามองด้วยรถเพิ่นรถไอ้เข้มขับรถไหนเนาะ6 ล้อ 120โอ้
ใหม่ๆล่า ไม่ใส่เสื้อใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นให้หูแน่ท้องกันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บอกให้เพิ่นมาโพดนะวอว่าโอว่าโอละเนาะเอาอย่างมีเสียงคู่
บ้านโนนหัน
แค่ไปกินชาบูให้ใส่เสื้อใส่เสื้อ
ฮอดแยกบ้านโนนหันแล้วพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บอกให้เพิ่นมาโพดนะวอ ว่าโอว่าโอละเนาะ
เลี้ยวซ้าย
เฮาสิได้พบกันบ่โสด
ทางจังหวัดเลยครับพี่น้องว่าฝนกับลิ้นว่าฝนบาด
คนโสดโสดที่มาเที่ยววันนี้นะคะ
สามแยก
กลับบ้านไปขอให้เจอเนื้อคู่กันทุกคนเลยเด้อ
ไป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  สาวนักเรียนตำต่อ
ตามครับตาม
เฮ้ย
ตามนั่งเดียว
ตามเลยไม่มีเสียงตรงนี้แล้วนะ
เออมาตกเลยอีหล่ะ
สาวสาวสาว ตลาดบ้านโนนหัน ก็
เอายีแดงกันนะมาเดี๋ยววะ ตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้
ตอนนี้
153 135
ฮะ
135เนี่ย
153 135
ตอนนี้
ตอนนี้135ตัวเล็กนี่โอ้ยตาหักแรงเลยพี่น้องเอ้ยอยากได้อะไร135 SY 135 C นะพี่น้องนะรู้สำนีแหละ เดินทางไปอีกครับประมาณ20 กิโลได้บ่ฮอด
ประมาณนี้ครับ10 กว่าโล20 โลละ
ออกมาจากบ้านเขาจากโลวะฮอดพี่ไหม
30ละเพราะจากบ้านหนองบัวเลียงมา26 โลเดี๋ยวมา มาตัด ประมาณ50 โล
เนาะไปกลับร้อยนึง
ครับ
กลับร้อยนึง สนใจหินสวยๆครับติดต่อได้ ราคาถูกกว่าที่คิด เริ่มต้นที่ 2,500 แล้วแต่ระยะทาง เห็นรวมครับสวยๆ โอ้ยรถสวยๆ36เอา นี่ครับเด็กแว้นครับ <laughs> โอ้110ตัวแรง
ได้
โอ้น้ำเต็มแล้วอ่างนี่เต็มไม่แถวขุดว่างันไหม ป้าตัว ถ้าไม่เอาหรอกนะคิดว่าน่ะ
เขาพักเที่ยงหมดเลยเนอะ
บ่พักดอก ไอ้บ่มีเวียนกากันอยู่เด้อ นี่ครับมีเวียนครับเอ้ยจอดล่องรถทางกันครับ ถึงไฟแดงอีกแล้วทางเข้าอำเภอภูผาม่านครับพี่น้อง ไปเขียวตลอด
เพลงใหม่ๆครับวันนี้มามอบให้สำหรับพี่ๆชาวกำแพงเพชรทุกท่าน คนไหนที่รู้ตัวว่าหาผัวยากเพลงนี้พิเศษเลยก็แล้วกันครับ
บ่เดินรถคือบ่เดิน
ไปไป
ตบหัวรถโอ้บ่ตบหกรถเลย
สาวสาวสายไปเฮ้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 
โอ้น้ำมันแล้วเหรอ คือติดแดงซะเด้อมึงอะ
ทันวะ
มาแล้ววะ
นี่ละ
แดงอะแดงแท้
นี่ครับเบิ่งครับรถแรงครับ หวานแล้ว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 
บ่กล้าวะ
ไม่ใจครับสายควันครับ ไหนว่าไหม ฮิเดคิโอ้ฮิเดคิมีสีแดงเลยดิวะ รถหลวงนะรถหลวงไหนเป็นรถหลวงสีแดง ไปฮอตแล้วพี่น้องไอ้ฮอตนางทมละ
บ้านไหนก่อนน่ะบ้านนี้
มันนางทมเนาะไปเลย
น้ำตรงมือกันดิ
เออ ว่านางทุ่ม วิ่งแป๊บเดียวครับรถใหม่ นี่ฮอตแล้วฮอตแล้วทางคอ สมัยเพิ่นเบี่ยวอะไรเสียวะ
ไปจริงเออ
ลงเลยแต่จริงมันเนี้ยมันงามกว่าเดี๋ยวเขาก็เบี่ยวคน มันไกลวะ
เลยผ่านเราเข้าไปอีก หน่อยนึง
ไกลเติบอยู่เนาะ เนี่ยไปบ้านบางยาวครับเข้าไปเลย มีสองลงแน่เนี่ยเห็นปะ สองลงนะ
แม่นบ่
ลงหนึ่งอยู่ใส่มือเดี๋ยวลงอย่างวะหน่อยๆนะ นี่ครับศิลาสีบุรี โอ้นี่ก็ซีเมนต์หินคุกนั่นนะ โอ้โหจอดรอ รับตัวครับก่อนเข้าไปเอาหินนะเสียตังค์ครับ พอเอาหินออกมาแล้วก็มาตังทอนครับถ้าเหลือถ้าไม่พอก็ตื่มครับ
จัดยูทูบ
นี่นะวันนี้เราก็มากับสายหอนครับรถเสียก๊อต นี่ครับ เอาออกลงไปเอาหินข้างคุณเนาะ ก่อนจะไปเอาหินก็ต้องซื้อบัตรซื้อตั๋วกัน บัตรเขาลงหนังครับพี่น้องเอ้ย รถจอดครับรอ มีงาน นี่ครับ ก่อนจะเข้าไป เอาหินเราก็ซื้อของหวานไปกินนะนี่ เดี๋ยวของหวาน ซื้ออย่างดีวะ เอายังคนน่ะ คิดเลขบาทนะ5 บาทเบิดเลยเดี๋ยวครับ เนี่ย
บ่อยากขนาดนั้น เอาของจอด20 บาทครับ
เดี๋ยวท่องหยอด
คู่เนาะเด้อทางคู่
ไหนเนี่ย
ท่องหยอดท่องหยอด นี่สาคู หมอโค
คู่20 บาทนะ
หมอโค
ซื้อขนมมาพอเอ้ยกี่โมงแล้ว
ไปซื้อจาก30 บาท
มันเอาเสียเงินเด้อมาแล้วนะ ค่าต่ำไปซื้อเสียตัวมั้ย
อ๋อเขาบอกเสมียนอยู่เสมียนเขา
พอดี
ซื้อขนมหวานอีก30 บาทนะพี่น้องไง30 บาทเนาะครับผมครับ นี่ครับ เสบียง เผื่อหิวครับตอนนี้ตอนเที่ยงนะ นี่มีภาษาว่า แน่นอนเถอะวะ วงหมูไหม ขนาดก็เป็นโอ้ยเบิ่งน้ำท่วมเลย ว้าวน้ำท่วมครับฝนตกอะไรตรงหน้าบ้านเพิ่น มีป่าจริงเหรอ มีป่าเด้อ สอนนี้ก็ ปลาลูกคอก
ไม่
อย่างไหนก็ ปูไหนโลไปยัง
โอ้กระดองเป็นนี่เนาะ
ว้าครับพี่น้องเอ้ย ปูไหนไปดองท่าน นี่ครับน้ำท่วมหน้าบ้านครับ เราก็ตักเอาที่หน้าบ้านเลยไม่มีใครอยู่นะครับหลังนี้ นี่เสียตั้มของเรา กำลังไปซื้อบัตรซื้อตั๋วเขา รับซื้อหินครับ ไป
ว่ารักลูก
นี่หกล้อลากลูกกี่แถวนี้ก็มีได้พี่น้องเอ้ย210ครับ
เจ็บอา210เลย
เจป210
2983มันปะ
ปลาสิ่งไหลได้วะลูกไหม
ตามหนักเลยเนาะ
ลูกพุ้นไหม
ตามหนักลูกพ่วงเลยเนาะ
ปลา ลูกยางพุ้นเลยพี่น้องเอ้ย เออลงใส่วะ เบิร์ส อย่างน่ะแมคโครเล็กนี่ครับปลา นี่ครับแถวนี้ไหมอูโชคชัยนะ นี่ครับ อันนี้ก็บ่ได้ลากหรอกครับนี่มีแต่หกล้อสายฮอนครับเนี่ย นี่ครับเราก็ขึ้นหน้ารถ210ไปแล้ว เจ้า210ของทำทีมงานสำโชคสำลิดนะ
210เด็
มาแล้วครับโอ้โหคันนี้ฮีโน่ครับเมื่อกี้นี่ อีซูซุนะอีโบโกโอ้อีซูซุ นี่ครับโอ้ใส่ดินพี่น้องเลย
10เจอ210ละ
อันนี้คือซื้อสีเลียนแต่แม่มาดูนะครับสีมันคนละสีกัน เลยมาซื้อลูกต่ออีกโอ้เนี่ยมากเลยครับผม เจผมมากแบบนี้แหล้วพี่น้องเอ้ย ถ้ามีงานเรียนก็ได้ ใบพี่ผมก็มีอยู่ แต่ผมมีรถขับน้องพอ ไปครับ มุ่งหน้าก็สู่อีกประมาณ8 โลครับไม่เหมือน
6 โล
6 โลดิ
ครับ
ถึง โรงหมูครับ
ใส่หอนเข้าไปแล้วใส่หอน
ครับขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ตามใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ